สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านนะคะ วันนี้เจอกับเซลพี่แนนซี่อีกแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ อยากจะได้เจ้ารีโวสักคันนะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะคะ โอเค ออปชั่นเยอะมาก พอๆกับรถเลยอ่ะค่ะ วันนี้นะคะพี่แนนซี่นะคะจับรถวีโก้นะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะในช่องทาง YouTube นะคะ ได้ชมกันว่าตอนนี้ที่บอยรถบ้านของเราเนี่ยมีวีโก้ตัวไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่คันแรกกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้จะเป็น Vigo หน้าแชมป์แล้วนะคะ เครื่อง 2005 VN Turbo นะคะ สีขาว คันนี้สามารถเปิดแคปได้แล้วนะคะในรุ่นแชมป์สำหรับรุ่นนี้ลูกค้าแนนซี่มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้มีสต็อกให้ลูกค้าเลือกชมนะคะ กว่า 10 คันนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราดูภายใน เดี๋ยวเราดูรอบๆกันก่อน ส่วนใครที่อยากได้สีขาวนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยสวยแน่นอน สวยสภาพดีแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นปี 2012 นะคะ สามารถเปิดแคปภายในได้แล้ว เป็นเครื่องดีเซล 2005 นะคะเบาะภายในเป็นสีดำแล้วนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยอดนิยมเลยนะคะสำหรับสายทำกินสายใช้งานนะคะ ใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยสวยแล้วก็น่าใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ นะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งตัวเตี้ยทั้งตัวสูงนะคะ แล้วก็ทั้ง 4 ประตูนะคะ มีทั้งหมดเลย ใครอยากได้แบบไหนนะคะใครอยากได้เฮ้ยพี่แนนแล้วหนูเห็นในนี้มันมีแต่ตัวสูง ตัวเตี้ยมีไหมตัวเตี้ยก็มีค่ะ 4 ประตูล่ะมีหรือเปล่า 4 ประตูก็มีนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่วันนี้พี่แนนซี่จัดมาเป็นออเดิร์ฟให้ลูกค้าในช่องทาง YouTube ได้ชมก่อน 1 คันนะคะ ตัวนี้ Toyota Vigo Champ สีขาวนะคะ ตัวนี้ สวยเลย ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมอยู่นะคะ ตอนนี้ในช่องทาง YouTube นะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ราคาคันนี้นะคะ 329,000 บาท เท่านั้นค่ะลูกค้า ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 0%เลยนะคะ อาชีพอะไรก็ออกรถได้กับพี่แนนซี่แล้วก็ที่บอยรถบ้านค่ะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าอยู่แค่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของเจ้าวีโก้คันนี้ได้แล้วนะคะ อยากได้สีไหน อยากได้ตัวเตี้ย อยากได้ตัวสูง โทรมาหาพี่แนนซี่ได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห เป็นไง คันแรกไปก่อน ตัวต่อไปนะคะ เป็นรุ่นพี่ชายของเขานะคะ เป็นรุ่นพี่ชายของเขา พอหน้าแชมป์ปุ๊บ หน้าแชมป์นะคะ จะมีตั้งแต่ปลายปี 2011 นะคะ ขึ้นไปนะคะ เย้นปี 2015 ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Vigo นะคะ เป็นตัว Vigo Smart Cab เปิด cab เหมือนกัน เป็นปี 08 ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ เป็นปี 08 นะคะ ก่อนหน้าแชมป์นั่นเองนะคะ รุ่นมีจมูกแล้วตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเปิด cab ได้ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพง แต่ว่าลูกค้าจะสามารถได้รถไปใช้งานแบบผ่อนสบาย ราคาแค่ 339,000 บาทนะคะ แล้วได้เป็นตัวยกสูงด้วย เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานอยู่ปกติเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นั้นบอกเลยนะว่าเครื่องดีเกียร์ดีมากๆ เดี๋ยวชมภายในหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Vigo Smart Cab นะคะ Prerunner เครื่อง 3,000 นะคะ ลูกค้า ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ ภายในเป็นสีเบจแล้ว แล้วก็สามารถเปิด cab ได้เช่นกันนะคะ ในรุ่นปี 2008 เนี่ย ในรุ่นปลายปี 2018 ของเจ้า Vigo ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถเปิด cab ด้านข้างออกได้นะคะ ตัวนี้ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แม็กไลเนอร์นี่ไม่ช้ำเลย แล้วก็ช่วงล่างแน่นๆนะคะ คันนี้ เดี๋ยวดูด้านหลัง ใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเบอร์โทรของแนนซี่นะคะ search ในช่องเบอร์ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าเซลล์แนนซี่แบบนี้มาเลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์เนี่ย ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เพราะว่ายังเป็นแม็กไลเนอร์จากศูนย์โตโยต้าอยู่เลยค่ะลูกค้า แล้วช่วงล่างนะคะ ลูกค้าไม่มีผุนะคะ ช่วงล่างไม่มีผุนะคะ คัสซีไม่มีตัดต่อนะคะ บอกได้เลย เครื่องแบบใสๆเลยนะคะคันนี้สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าถึงเขาจะปีเก่าเป็นปี 08 แต่ว่าสภาพเนี่ยเหมือนรถปีใหม่ๆเลยนะคะ สภาพดีแน่นอน
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ราคาเพียง 339,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของเจ้า Vigo Smart Cab ปี 2008 ตัวสูงคันนี้ได้แล้วค่ะ โอ้โห ไปตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,000 กว่าบาทนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้หนูมีคันเดียว เมื่อกี้หน้าแชมป์หนูมีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ แต่รุ่นนี้หนูบอกเลยว่าเผื่อจะหาสภาพรถบ้านได้นะคะ ที่เป็นรถสวย เครื่องดีสภาพดีเนี่ยหายากนะคะ หนูบอกเลยหายาก เพราะว่าปีของเขาไม่ได้ใหม่มากเหมือนตัวแชมป์นะคะ แต่ว่าอย่างที่หนูบอกเลยว่าหนูซื้อรถบ้าน หนูซื้อรถสวย หนูซื้อรถเกรด A นะคะ ซึ่งคันนี้หนูมีคันเดียว ใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ ไปค่ะ คันต่อไป คันต่อไปนะคะ เป็น น้องชายของคันเมื่อกี้ เพราะว่าเขาเป็นปี 08 เหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นน้องเล็ก เพราะว่าเป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Vigo Smart Cab นะคะ เครื่อง 2005 ตัวนี้เปิดแคปได้แล้วปี 2008 ค่ะลูกค้า แต่ว่าตัวนี้จะเอาใจสายซิ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาได้แต่งแม็กแต่งเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็จัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะ แต่เครื่องดี แต่เครื่องดีลูกค้า ถึงแม้จะเป็นรถแต่ง คือบางคนกังวลนะคะ บางคนกังวลว่าเฮ้ย มันเป็นรถแต่ง มันแต่งมาแล้วเครื่องมันจะโอเคหรือเปล่า เครื่องมันจะดีไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ ร้านบอยรถบ้านของเราก่อนตั้งขาย บอกได้เลยว่าตรวจเช็คมาอย่างดีนะคะ เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นเพลงเพราะ คันนี้บอกได้เลย เดี๋ยวขอชมภายในหน่อย เดี๋ยวขอชมเครื่องยนต์ แล้วค่อยชมภายในอ่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องเสียงกระหึ่มมาก เครื่องเสียงกระหึ่มมาก ที่สำคัญมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ หนูไม่ได้มีตัวเลือกเยอะนะ รุ่นนี้นะอ่ะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องนะคะ ในรุ่นปีของเขา หนูว่าในรุ่นปีของเขาตัวนี้เครื่องยังได้เครื่องเดิมอยู่ลูกค้า ยังได้เครื่องเดิม แล้วก็ไม่ช้ำนะคะ หม้อน้ำไม่แห้งนะคะ โครงสร้างด้านหน้าเดิมนะคะ คือสามารถใช้งานได้ต่ออีกยาวๆเลยนะคะ ใครที่กำลังอยากได้รถแบบว่าเฮ้ยแบบ มันจบแล้วอะไม่ต้องทำอะไรแล้ว ใส่แม็กใส่เครื่องเสียง ไว้ขับพาลูกพาแฟนเที่ยว พาครอบครัวเที่ยว สักคันหนึ่งนะคะ หรือใครกำลังจะหาอาชีพออกค้าขายขายของนะคะ แต่อยากได้ที่มันราคาไม่แพง ราคาไม่เกิน 300,000 นะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ได้เลยราคาไม่เกิน 300,000 นะคะ 289,000 บาทนะคะ เป็นวีโก้เปิดแคปแล้ว เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงเพราะนะคะ เดี๋ยวดูเครื่องเสียงหน่อย ด้านในของเขาเครื่องเสียงเนี่ยคือติดเลย ติดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเดินสายไฟให้ลูกค้าใหม่หมดแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องเสียงทุกอย่างคือติดหมด โอ้โห เครื่องเสียงติดหมดนะคะแต่ยังไม่ได้เปิดไฟเปิดเบสเปิดอะไรพวกนี้นี่คือภายในนะคะอันนี้ก็เป็น Kevlar เนาะติด Kevlar เนาะ พวงมาลัยนะคะใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ท่ออาจจะแบบซิ่งซิ่งแซดแซดนิดนึงนะคะ ถ้าใจเราซิ่งอยู่แล้วอะเสียงแค่นี้เบาๆ เนาะ ขับรถซิ่งก็ต้องมีบ้างมันก็จะเงียบเกินไปไม่ได้ถ้าแต่งเครื่องเสียงเต็มขนาดนี้แล้วท่อก็ต้องดังนิดนึงค่ะลูกค้านะคะท่อดังนิดนึงแต่ดังไม่มาก อ่ะ ท่อดังนิดเดียว ล้ออาจจะล้นๆนิดนึงแต่ว่าก็คือไม่เกิน2 นิ้วตัวนี้นะคะ ท่อล้นๆนิดนึงมีค้ำ อ่ะ ค้ำแม็กไลเนอร์จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะคะใครที่สนใจเจ้าวีโก้คันนี้บอกได้เลยว่ามีคันเดียวมีคันเดียวนะคะลูกค้ามีคันเดียวที่จับมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมก่อนนะคะตัวนี้ราคา 289,000 บาทนะคะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ rate ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ rate 5,000 กว่าบาทใครที่สนใจนะคะรีบกิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าเป็นไง โอ้ วันนี้บอกได้เลยว่าเลือกคันสวยๆนะคะแล้วก็คันที่มันหายากจริงๆเพราะว่าเพื่อจะได้มาจอดสักคันนะคะลูกค้า มันค่อนข้างยากเพราะว่าเราคัดรถนะคะคัดรถคัดสินค้านะคะก่อนที่จะมาขายให้กับลูกค้าเนี่ยเราเลือกแต่สินค้ามีคุณภาพมาให้ลูกค้าค่ะย้ำรุ่นย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะคะตัวนี้ค่ะ TOYOTA VIGO 2.5 Smart Cab E ปี 2008 นะคะตัวนี้ 289,000 บาทค่ะ แต่งเครื่องเสียงจัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยนะคะคันต่อไปค่ะตัวนี้นะคะ TOYOTA VIGO นะคะเครื่อง 3,000 Smart Cab นะคะตัว E ปี 2008 ค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ และคันสุดท้ายของเราค่ะรุ่นนี้นะคะ TOYOTA VIGO Champ เครื่อง 2005 VN Turbo นะคะปี 2012 สีขาว 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะแล้วก็อยากได้รถสวยสภาพดีนะคะอยากเป็นเจ้าของวีโก้ที่แนนซี่รีวิวอยู่ตรงนี้นะคะทีมงานได้ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ 0822964752 นะคะสามารถโทรกิ้งก้างหาแนนซี่ได้เลยนะคะเบอร์ของแนนซี่เนี่ยสามารถเมมนะคะหรือว่าเอา search ในช่องเบอร์นะคะจะขึ้นไปหน้าแนนซี่แบบนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่จังหวัดไหน นะคะ ก็สามารถซื้อกับบอยรถบ้านได้ค่ะ เพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านค่ะ สินค้าตรงปกแน่นอนนะคะ สามารถวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็ขอรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถแต่ละคันที่ลูกค้าสนใจเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราในเดือนนี้นะคะ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ แล้วก็มีรุ้นทองคำนะคะ 10 รางวัลนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้เงื่อนไขแบบไหนนะคะ สามารถกิ้งก้างหาพี่แนนซี่ได้เลยนะคะ แล้วฝากติดตามช่องทาง YouTube ของบอยรถบ้าน อย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ